อาจารย์ฮะไอ้สีจีวรของพระนี่สามารถบอกที่มาว่าพระนี่มาจากสำนักไหนสำนักไหนบอกได้เหมือนกันเหรออาจารย์ฮะ
ไม่ใช่ฮะคืออย่างนี้สมัยก่อนนะนะสีจีวรเขาจะย้อมกันเอง
ครับผม
เขาเรียกสีกลัก
ครับ
ไม่มีสีเหลืองหรอก
ครับ
เพราะว่าสมัยก่อนไม่ได้ใช้ขาย
ครับอาจารย์
สมัยก่อนย้อมกันเองแต่ละสำนักก็อย่างอย่างอย่างสาย หลวงพ่อ หลวงพ่อวัดถ้ำเสือหลวงพ่อจำเนียนอันนั้นก็แบบจะเห็นอังสาข้างในเนี่ยอันนี้พวกสายหลวงพ่อจำเนียนสีสีก็จะเป็นสีเหลืองเหลืองทองเรียกเรียกสีกักขนุน
พ่อจำเนียน โอ้ ครับครับ ครับอาจารย์
อ่ะเราทางนั้นออกมาทางนั้น
โอ้
ก็หลวงพ่อหลวงพ่อ สมเด็จพระญาณสังวรก็จะเป็นสีกากขนุนแต่ว่าแก่
ครับอาจารย์
สีสีกรรมฐานเลยสีกรรมฐานสีหนึ่ง
ครับ แล้ววัดปากน้ำเหรออาจารย์ฮะ
ปากน้ำนั่นสีเหลืองสีเหลืองสีหนึ่งสีเหลืองทองเขาเรียกเหลืองทอง
แล้ววัดสระเกศเหรอครับอาจารย์
พระสะเกดก็เหลืองทอง
ถึงท่อมกันเหรอฮะ
ใช่คือคือมาจากตอนตอนที่เกิดวิกฤต แล้วก็เปลี่ยนสีกันเป็นสีเหลืองจากสีกลักจะเป็นสีเหลืองทอง
โอ้ แล้ว ที่อาจารย์บอกว่าจีวรทำพิเศษมีด้วยเหรอครับอาจารย์
ก็ก็วัดปากวัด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 เอ่อวัด ธรรมกายก็จะสั่งทองเขาเองเลย
โอ้โห
นั่นเขาสั่งทองเขาเองเลยเป็นสีนี้แล้วเย็บของเขา จะไม่เหมือนใคร
จะไม่มีใครเหมือนไม่
จะแพง แล้วไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่เหมือนไม่มีใครเหมือนด้วย
โอ้โห
นั่นของเขาเขาเขาสั่งพิเศษของเขา
หนึ่งเดียวเหรอครับอาจารย์
หนึ่งเดียว
แล้วสายธรรมยุทธ์ก็ก็ pattern
ธรรมยุทธ์ไม่ใช่ฮะธรรมยุทธ์ก็สีธรรมยุทธ์ก็คือสีสีนี่แหละ สีกัดเนี่ยสีจะแก่กว่านี้นิดนึง
แล้วพระเหนือเหรอครับอาจารย์
พระเหนือมันสีแดง แดงมาที่หลังนานแล้ว
อาจารย์เห็นมานานแล้วเหรอฮะอาจารย์
นานแล้วนาน
อาจารย์รู้เลยเหรอฮะว่าอันนี้มาจากสายครูบาแน่เลยสาย
ไม่ใช่ฮะเดิมมันไม่ใช่เดิมมันก็สีแดงนี่แหละกัดนี่แหละกัดแดงกัดเขาเรียกกัดมังคุด
ครับอาจารย์ ครับ
เขาเรียกกัดเปลือกมังคุด
ครับ
อ่า
โอ
แล้วตอนหลังเนี่ย้เขามาเปลี่ยนให้ใช้สีเดียวกันก็คือในหลวงเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นสีราชนิยม
อือ เขาเรียกสีอะไรนะฮะ
สีราชนิยม
สีราชนิยม
เพราะว่าเพราะว่าในหลวงรอเก้าท่านขอให้เปลี่ยนสีกัน
อันนี้เอาเป็นมาตรฐานมาตรฐานเลยใช่ไหมฮะ
ให้ให้ทุกองค์เนี่ยให้ใส่สีนี้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
สมมติว่าถ้าเข้าวังเหรอครับอาจารย์ต้องสี
เข้าวังก็ต้องสีนี้เลย
เอาจากภาคเหนือก็ต้องใช้สีนี้เหรอฮะ
ให้สีนี้หมด
โอ
เป็นธรรมเนียมเลย้ก็เป็นเป็นเป็นกฎบังคับเลยว่าให้ใช้สีนี้
ครับผม อาจารย์ครับพระที่จะเข้าวังได้ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับอาจารย์
หนึ่งยศ ต้องเป็นพระครูขึ้นไป ถ้าถ้าเข้าวัง ถ้าเข้าวังในธรรมเนียมพิธีสงฆ์นะ
ครับ
ต้องเจ้าคุณพระครูขึ้นไปต้องมีพระยศ
ครับผม ครับ
ถ้าไม่มีพระยศไม่ได้
โอ
เป็นพระฐานาก็ได้ถือเป็นพระยศ
้
เป็นมหาปริญญาก็ถือเป็นพระยศ
ครับ
แต่ถ้าเป็นพระเฉยๆไม่ได้
อาจารย์แบบไม่ใช่เจ้าอาวาสเข้าไปในวังได้ไหมหรือส่วนใหญ่จะไม่มี
ถ้าไม่มีพระยศไม่ได้
ถ้าไม่มีพระยศเข้าไปไม่ได้
หมายถึงไม่ไม่ใช่ไม่เข้าไปทำทำพิธีในวังนะไปสวดมนต์นะไม่ใช่ว่าเข้าวังไม่ได้ไม่ใช่นะ
ครับ อ่าฮะ
เข้าวังได้ทุกองค์
เข้าได้ทุก
ถ้าเข้าไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรได้หมด
อ่าฮะ
แต่ถ้าเข้าไปเรื่องพิธีกรรมไม่ได้
คือต้องมีตำแหน่ง
ไปศาสนาพิธีที่ตำแหน่งคือคือต้องต้องไปนั่งปลกนั่งปลุกเสกที่เขามีชื่ออยู่ก็โอเคได้
ครับอาจารย์
อยู่ๆใครจะเข้าไปตั้งงานงานพิธีไม่ได้แต่ถ้าพระราชพิธีไม่ได้
โอ้
ถ้าเป็นพระราชพิธีไม่ได้ต้องมียศ
โอ้ อาจารย์ฮะเขาจะมีพนักงานเจ้าพนักงานมาจัดเลยเหรออาจารย์ฮะ
เขาจะจัดเรียงชั้นชั้นยศให้เลย
รายชื่อต้องเป๊ะไหมครับอาจารย์ฮะ
ใช่ใช่ ก็อย่างอย่างอย่างเงี้ยงานพระราชทานเพลิงศพ
ครับ
บอกนำพัดไปด้วยเงี้ย
ครับ
พระจะมีเสด็จนะหรือว่าเราโดยพระโดยเสด็จเนี่ย
ครับ ครับอาจารย์
ก็จะต้องมีพระยศไปด้วย
โอ้โห
โดยแทนพระองค์ไปอย่างเงี้ยต้องใช้พระยศ
ครับ อาจารย์ครับงานอย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่ไม่มาเป็นไปไม่ได้นะอาจารย์ฮะ
มันก็เปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ด้วยเหรออาจารย์
เปลี่ยนได้แต่ว่าต้องมียศนะ
ต้องมียศ
ใช่แล้วอยู่ๆคุณไม่ไปแล้วคุณคุณก็ตายคนหลังคุณตายเองเขาไม่เอาคุณอะ
ครับอาจารย์
เราถือเบี้ยว
โอ
แล้วก็มีรถมารับเราเลยวังมารับ
้ อ้าวงานงานอย่างนี้รถในวังต้องมารับเหรออาจารย์
เรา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 บอกเขาได้ว่าเราไม่สะดวกให้รถมารับเพราะรถรถวังมารับ
อู้ อู้
ว่าพิธีธรรมเนี่ยรถวังมารับนะ
โอ้โห แล้วที่อาจารย์ไปวัดพระแก้วเหรอครับอาจารย์ฮะ
เราจะ เอามาก็เอารถไปเองมันไม่ต้อง
ครับผม
แล้วตอนสวดมนต์พระว่าที่พระลูกก็เหมือนกันมันก็รถไปเอง
ครับโอ้โหสุดยอดครับอาจารย์สาธุครับ
โทรศัพท์